สบายดีพี่น้อง สบายดีคลิปທີ 2 เนาะพี่น้องเด้อ สวัสดีคลิปທີ 2. ตอนนี้น้ำก็พาพี่น้องมาเฮ็ดบุญแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง น้ำก็ได้ปิดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่ง อันนี้ก็คือคลิปທີ 2. น้ำว่าสิไป Lotus พี่น้องเอ้ย น้ำแบบได้ออกมาแล้วนะ น้ำก็เลยแบบอยากไปต่อเนาะ เพราะว่า Lotus ก็อยู่บ่ไกลจากวัดปานใดเด้อพี่น้อง น้ำสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ช่วงนี้อยู่ Lotus คนสิหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน แล้วก็น้ำสิได้หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยว่าน้ำสิไปหยัง Lotus นั่น ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง น้ำสิไปซื้อหยังเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกัน ไป ดຽວຊິນັ່ງแท็กซี่ໄປຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຜູ້ດຽວໄປຜູ້ດຽວຄືເກົ່າ. ໄປ ໄປນຳກັນ. ແດດພີ່ນ້ອງ ສັງເກດເບິ່ງແສບຕາເບິດ ເພາະວ່າອາກາດມັນຮ້ອນແລ້ວກໍແດດແຮງພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ນ້ຳມາຮອດ Lotus ແລ້ວເດີ ກຳລັງຊິຍ່າງເຂົ້າໄປ Lotus. Lotus ຄອງ 4 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຂ້າງໃນນຳກັນເນາະ. ອອກມາພີ່ນ້ອງ ບ່ອນຈອດລົດນະໂລ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າຍ່າງເຂົ້າມາໃນລົດເຕັມເລີຍ ລົດຫຼາຍຢູ່ເນາະ ເຕັມເລີຍພີ້ ເຂົາເຈົ້າຈອດໃກ້. ນານໆພາອອກມາທີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັດເຕັມ <laughs> ໃສ່ແມັກສອງຊັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຈັດເຕັມຫຍັງເລີຍ. ລົດກໍຫຼາຍຢູ່ເລີຍ ຢູ່ໄກໆ. ຂອງຂາຍຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງຂາຍເຕັມເລີຍ ທັງຂອງກິນຂອງໃຊ້. ນ້ຳເຄີຍມາແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຊຸດນັ້ນນະແມ່ນບໍ່ ຕອນສົງການນະ ມາກັບອ້າຍ ມາກັບສາວພະມ້າ. ມື້ນີ້ມາຜູ້ດຽວ.
รองเท้า สวยจัง ฮอดหน้า Lotus แล้วพี่น้อง เข้ามานำกัน นี่ คนบักหลาย อุ้ยมีแหนมเนืองนำ อุ้ยพิซซ่า คุ้ม999 บาท ของกินหลายเลยพี่น้อง ของกินหลายมากเลย คนก็ร้านเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าก็มี ของกินก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งข้างในว่ามีอะไรขายเนาะ โอ้ยนั่งบ่ได้เด้อพี่น้องมีแต่สั่งห่อกลับบ้านได้ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปข้างบนนะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำสิพาพี่น้องขึ้นไป เบิ่งทางเทิงเนาะพี่น้อง ว่าคนสิหลายหรือบ่อยู่ทางเทิง โดนัทเดี๋ยวลงมาสิซื้อ ทางขึ้นเนาะ บ่ค่อยหลายปานใด นี่ค่ะ หม้องขายจักรยาน
อ๋อ แต่ต้นสูงกว่านี่
จักสิซื้อหยังเด้อพี่น้อง แต่ว่าพามาเลาะเบิ่งก่อน เลาะเล่งสะกอง อุ้ยตุ๊กตุนน่ารักอีหลี ดูซ่า น่ารักอีหลี เต่า เต่าน้อย โอ้ยนี่ไงหมี อุ้ย399น่ารักดี โอ้ยพี่น้องแมวน้ำก็มี <laughs> น่ารัก อุ้ยเต่าใหญ่ก็มีเนอะ โอ้ลิงก็มี นี่พี่น้อง ค่ะ ราคาหลักพัน อันนี้1,200คือสิดีอยู่พี่น้อง พวก เครื่องใช้ในครัว โอ้อันนี้ สี่ชั้น649 บาทพี่น้อง พวกนี้ก็เป็นพวกตะกร้าเนาะ ตะกร้าไม้แขวนพี่น้อง โซนเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง เต็มเลย เยอะแยะ ชุดนอน ชุดชั้นในผู้หญิงนะจ๊ะ ตัวละ 99 บาท อู้ ชอบจังเลยอะ ถูกพี่น้อง ของดี ของลดราคาเนาะ สวย นี่เป็นกางเกงบ็อกเซอร์ผู้ชายเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็รองเท้าผู้ชาย โซนนี้เป็นบ่อนขายของสดเนาะพี่น้อง ผลไม้ ผักอิหยังมีหลายอย่างได้เข้าไปเบิ่ง ลำไยโลละ59 บาท มังคุดกิโล เอ้ยบ่แม่นมังคุด แก้วมังกรโลละ29 บาท ผลไม้
เรามีนะคะลูกค้าทางด้านสะโพกไก่นะคะคุณลูกค้าสะโพกไก่ทอดของเรานะคะ ทอดกันมาใหม่ๆเลยนะคะคุณลูกค้าเพิ่งขึ้นมาเลยนะคะคุณลูกค้า
ส้ม หมากม่วง แพ็คละ35 บาท
เพียงชิ้นละ15 บาทนะคะคุณลูกค้า
มื้อนี้สงสัยของขายบ่ขาดนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดของเซลเนาะ อันนี้ก็เป็นตู้นม
พอมาเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้าของเรากันก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่มีเมนูอาหารนะคะคุณลูกค้าสำหรับรอบเที่ยงรอบบ่ายแบบนี้นะคะคุณลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อกันก่อนเลยค่ะเรามีเมนูพิเศษนะคะคุณลูกค้าเรามีเมนูพิเศษเลยนะคะคุณลูกค้าเพียงแค่
ไก่ อันนี้เป็ด อันนี้ไก่พี่น้อง
ผัดถั่วนะคะคุณลูกค้าผัดถั่วของเรานะคะคุณลูกค้าผัดพริกแกงถั่วใส่หมูเลยนะคะคุณลูกค้าถุงละ20 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าถุงละ20 บาทเท่านั้นนะคะเข้ามาเลือกซื้อสินค้าของเรากันก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่มีเมนูอาหารนะคะติดตะกร้าติดรถเข็นนะคะคุณลูกค้าหรือจะเป็นทางด้านสะโพกไก่ของเราก็ชิ้นละ15
ลูกค้าเป็นกล่อง เนื้อ
บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
ของกินหลายพี่น้อง
เพียงชิ้นละ 15 บาทนะคะเข้ามาเลือกซื้อกันก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้า
ปลาหมึก ปลา
ของเราทอดกันใหม่ๆเลยนะคะคุณลูกค้าทอดกันมาใหม่ๆขึ้นกันมาใหม่ๆเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับสะโพกไก่ทอดของเรานะคะคุณลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันก่อนได้เลยนะคะคุณลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อเลืชมสินค้าของเรากันก่อนได้เลยค่ะคุณลูกค้า
ปลากดได้นี่พี่น้องปลาสวายโอ้ ปลาสวายก็ยังเอามาขายเนาะพี่น้อง ปลาดุกปลา แซลมอน หอยนางรม ไข่
สินค้าของเรานะคะคุณลูกค้าให้บริการอยู่ด้านหน้าแผนกเบเกอรี่เลยนะคะ คุณลูกค้าอยู่ด้านหน้าแผนกเบเกอรี่กันเลยนะคะคุณลูกค้า
ไก่พี่น้องของสดค่ะนะ
หรือจะเป็นทางด้านกุ้งเผาซีพีเลยนะคะคุณลูกค้าทางด้านแผนกอาหารทะเลนะคะคุณลูกค้าขอแนะนำนะคะคุณลูกค้าเป็นกุ้งเผาซีพีแปซิฟิกกัน
โซนนี้ก็เป็นพวกขนมอิหยังพี่น้องมาม่า ขนม ทาโร่อิหยังมีเบิดเลยโกโกโบกิเนาะ ขนมพี่น้อง อะไรแหละ กว้างขวางขนาดพี่น้องเอ้ยคนก็ มีอยู่แล้วแหละ คนก็ถือว่าหลายแล้วนะคะ
เครื่องดื่มชูกำลังทุกชนิด น้ำหวานนวลพลอยน้ำหวานกลิ่นครีมโซดาสลัดและเครื่องดื่มปาที่บริการ
เรามาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงที่หมายของเราแล้วนะคะท่านผู้ชมมันคือสิ่งนะคะ
คุณลูกค้าท่านใดสนใจขอเชิญเลือกชมเลือกซื้อสินค้าได้ตามอัธยาศัย
3 ขวด 182
วันนี้วันไหนก็ใจน้อยกว่าที่โลตัสสาขารังสิตนครนายก รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
คือสิงห์แล้วก็ลีโอนะคะแล้วก็ช้างนะคะ นี้นะคะ เหล้าญี่ปุ่น
ไม่ห้างมันเป็นเวลาด้วยเหรอ ตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2 11 โมงถึงบ่าย 2 แล้วก็ตอน 5 โมง
โลตัสสวัสดีค่ะ ขอเชิญคุณธนาคารเฮาโฮที่หน้าโต๊ะ I1 ค่ะ
คนหลายหลาย
ขอเชิญคุณธนาคารเฮาโฮที่หน้าโต๊ะ I1 ค่ะ รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
ตอนนี้น้ำพาเลาะแล้วแล้วเนาะ <laughs> กว้างแฮงเลยพี่น้องเอ้ยบางทีอาจสิเลาะบ่ทั่วแน่เนาะแต่ว่าตอนนี้น้ำสิกลับแล้วน้ำได้ของ 3-4 อย่างนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิไปจ่ายตังค์แล้วก็สิกลับบ้านเนาะ เมือนำกันพี่น้องหลังจากพามาเลาะ ตากแอร์เฮิงเติบเป็นชั่วโมง พาพี่น้องกลับบัดนี้เนาะ คลิปกันยาวแล้วพี่น้องเอ้ย
ลูกค้าค่ะรู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิเข้าคิวจ่ายเงิน ตอนนี้น้ำจ่ายเงินแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะกำลังสิลง สิกลับแล้วพี่น้อง จะกลับแล้วค่ะ ลงมาชั้นล่างแล้วนะคะท่านผู้ชม จะกลับแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานและผู้ที่หลากหลายทุกท่านเพื่อไปกองค่ะ
20 บาทพี่น้อง อันนี้ร้านโดนัท วันนั้นก็กินแล้ว ร้านโดนัท น้อง ตอนนี้น้ำมาฮอดບ່ອນພັກແລ້ວ ດຽວນ້ຳຊິມາບອກພີ່ນ້ອງວ່ານ້ຳໄດ້ຫຍັງແດ່ມາເນາະ ໄປ Lotus ນ້ຳໄດ້ໄກ່ຍ່າງໜຶ່ງແພັກພີ່ນ້ອງ ແລ້ວก็ได้แหนมเนืองหนึ่งຊຸດ แล้วก็ได้ซอสหอยนางรม แล้วก็ของใช้ผู้หญิง แล้วก็ปลาแซลมอนหนึ่งถุงพี่น้อง น้ำเบิดไปอยู่ 400 กว่าบาทเนาะ กะถือว่าหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ 400 กว่าบาท ເປັນເງິນລາວກໍປະມານແສນປາຍ. ໂອເຄເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນ້ຳມາຮອດບ່ອນພັກແລ້ວເນາະ ມາເຖິງຂັ້ນນີ້ນ້ຳກໍຊິຂໍຈົບຄລິບເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄລິບນີ້ກໍຍາວແຮງແລ້ວ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງຄລິບ ບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາ. พ้อกันใหม่คลิปหน้า ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວເດີ້ ບາຍບາຍ.